โอเค นี้เป็นตัวที่ลูกค้ารับไปนะครับผม โอเค ก็ได้ตัวกล้องกับ memory มานะครับ ผมเปิดอยู่นี่นะครับ นะครับ ที่ถ่ายภาพก็ตรงนี้นะปุ่มชัตเตอร์นะครับเนี่ยก็กดค้างไว้นะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนนะ แล้วค่อยกดชัตเตอร์ย้ำอีกทีนะครับ จะได้ภาพที่คมชัดนะครับผม โอเค ส่วนอันนี้โหมดนะครับอ่ะ อันนี้ถ่ายวิดีโอ นะครับถ่ายได้ปกตินะครับ โหมดอื่นลูกค้าลองเล่นดูได้นะครับผม นี่นะ ปุ่มเมนูไม่รวนนะครับ ลูกค้าใช้โหมดนี้นะครับ แล้วก็ บังคับเปิดแฟลชนะ โอเค โดยการทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีบอกอยู่ อ่า ทางร้านที่ ภาพรีวิวไปคือเปิดแฟลชทุกภาพนะครับผม โอเค แต่เดี๋ยวเปิด auto ไว้ให้นะครับ โอเค อันนี้ปุ่ม display นะครับ ปุ่ม display มันก็จะบอกว่าให้โชว์อะไรมั่ง นี่ก็โหมด macro นะครับ เก็บไว้แต่ของชิ้นเล็กๆนะ นี่ครับ อันนี้ก็ตั้งเวลาถ่ายรูปภาพนะครับผม อันนี้ก็ดูรูปภาพนะครับ อันนี้ก็ซูมเข้าซูมออกนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม จะตัวนี้นะ โอเค วิธีเอาฐานออกนะครับ ก็เลื่อนตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็จับไว้ก่อนนะ แล้วค่อยเปิดน้องนะครับ เมม ก็กดออกมาครับ นี่นะ ใส่เมมด้านนี้นะครับ ส่วนฐานก็ใส่ด้านนี้นะ โอเค วิธีปิดฝาฐานก็กดให้สนิทก่อนนะครับ ให้เลื่อนเข้านะ โอเคครับ